เค สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูกล้วยนะคะ กล้วยปลีใหญ่มากเลยแล้วก็ต้นเตี้ย ต้นไม่สูง ปลีใหญ่มากๆ อยากรู้ไหมคะว่าเป็นพันธุ์อะไร เรามาดูเครือนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นกล้วยพันธุ์พระราชทานนะคะ จะมีลักษณะต้นจะไม่สูงค่ะ ต้นจะเตี้ย ต้นจะเตี้ยเอาให้เห็นหน้าพี่นะ เห็นไหม ต้นจะเตี้ย ปลีจะใหญ่ หวีจะใหญ่ แล้วก็ดกด้วยค่ะ จะค่อนข้างแตกหน่อค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ใหญ่มาก โอเค